ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีน ประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2568 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีมีนนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเราจะเรียกว่าตนุนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวพฤหัสไปสัมพันธ์ดีก็จะเฮงนะครับถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับเอาละตนุเราไปไหน นะครับตนุเราเนี่ยไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับการติดต่อสื่อสารนะครับการเดินทางระยะใกล้ๆนะหรือออนไลน์ต่างๆเนาะโอเคคำว่า ตนุเนี่ยไปอยู่ในเรือนของสหชะก็เลยส่งผลให้ตัวของเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง นะครับโดดเด่นคนค่อนข้างที่จะ ให้ความ เขาเรียกว่าให้ความสนใจก็ได้นะครับแล้วด้วยความที่เป็นดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนก็จะให้ลักษณะของความเคารพนับถือในความรู้ความสามารถศักยภาพต่างๆด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่ตัวของคุณเองจะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับหรือแม้แต่ตัวของคุณเองนะครับก็เอาความรู้ความสามารถไปช่วยเหลือสังคมในลักษณะต่างๆได้นะครับก็อันนี้ถือว่าดีนะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะฮะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับก็ไปอยู่ในภพสหชะเหมือนกันนะครับเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะ นะครับไปอยู่ในเรือนสหชะก็คือทำงานเกี่ยวเรื่องของการติดต่อประสานงานการเข้าหานะครับยิ่งติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือมีการดีลงานเพื่อความสำเร็จในลักษณะต่างๆได้หมดเพราะดาวพฤหัสบดียังหมายถึงความสำเร็จนะครับความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับคนที่ นะครับทำงานเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนี่จะได้เปรียบพอสมควรนะครับหรือทำงานเกี่ยวเรื่องของการตลาดหรือทำงานเกี่ยวเรื่องของความพึงพอใจนะครับของสังคมในลักษณะต่างๆนะก็จะให้ผลดีกับชาวราศีมีนนั่นเองแล้วคำว่ากรรมะเป็นสหชะก็ค่อนข้างจะสบายใจนะครับกับเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรประมาณนี้นะหรือทำงานกับคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจอะไรประมาณนี้จะได้ดีในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าในพื้นดวง ไม่ได้สัมพันธ์ดาวการกินีนั่นเองนะครับนะอ่ะโอเค นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็นะครับอยู่ฤกษ์ดีนะ1 ถึง 8เนี่ยเข้านวังปุกเอกนะครับภูมิปโรแห่งฤกษ์ก็แสดงว่าช่วงนี้เราจะทำอะไรยังไงเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีจากสังคมนะครับมีความมั่นคงนะครับได้รับการช่วยเหลืออะไรต่างๆก็ถือว่าดีงาม นะในช่วงของวันที่นะครับ9นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยเทสาตีนะครับก็จะเป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวนะครับคือฤกษ์ติดต่อนั่นเองจะทำอะไรยังไงมันต้องเน้นติดต่อยกหูโทรศัพท์เข้าหาอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าดาวศุกร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเนี่ย นะครับท่านไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่า ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดก็มาอยู่นะครับในราศีมีนเขาเรียกว่าแลกบ้านกัน เป็นอนุเกษตรสลับเรือนดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของราศีมีน นะครับ เป็นเจ้าเรือนดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนในราศีมีนส่วนดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนในราศีพฤษภเขาแลกบ้านกันนะครับก็เปรียบเสมือน คล้ายๆเหมือนกับว่า เราไปอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนมาอยู่บ้านเราอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะส่งผลให้ดาวเนี่ยเข้มแข็งนะครับก็ถือว่าดีนะคำว่าดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับมาทับรักก็แสดงว่าเราเนี่ยจะเป็นที่ต้องการนะครับของสังคมหรือคนหมู่มากนะครับก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะฮอตสำหรับบางคน นะครับนะยิ่งเป็น คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยสวยหล่อหรือดูดีหรือบุคลิกดีนี่ยิ่งได้รับผลดีเลยเหตุผลเพราะว่า ดาวศุกร์ตำแหน่งนี้นะครับได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าสูงส่งนั่นเองนะครับก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะนะครับได้รับการยอมรับจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับนะก็อยู่ที่ว่านะครับเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับแต่แน่นอนนะครับถ้าเกิดเราบุคลิกดีดูดีสวยหล่อหรืออะไรประมาณนี้จะยิ่งแบบมีณเมตตามหานิยมคนก็จะนิยมชมชอบเรานั่นเองนะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านมาจากในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังแน่นอนครับมรณะทับรักถ้าสัมพันธ์การกินีเนี่ยมันแปลว่ามันจะมีความกังวลเรื่องอะไรก็กังวลเกี่ยวเรื่องของถ้าเป็นดาวจรนะก็เรื่องของสังคมหรือเพื่อนฝูงหรืออาจจะมีความขัดใจกับเพื่อนฝูงหรือเพื่อนฝูงทำให้เศร้าโศกเสียใจหรือพี่น้องท้องเดียวกันหรือเพื่อนฝูงไม่สบายหรือมีเรื่องทุกข์ใจอะไรประมาณนี้คือดาวจรนะแต่ถ้าเกิดเป็นดาวเดิมอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะของแต่ละคนแล้วว่าคุณมีดาวอะไรตั้งรับมันก็จะสัมพันธ์กับภพเรือนนั้นดาวนั้นอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะของคุณแค่คนเดียวดาวคุณคนเดียวเลยนะแต่ถ้าเป็นดาวจรเนี่ยก็มีเกณฑ์นะครับที่เราจะเศร้าโศกเสียใจจากเพื่อนฝูงสังคมไม่ได้รับการต้อนรับหรืออาจจะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย ใส่ใจกันหรืออะไรประมาณนี้เลยทำให้เศร้าโศกเสียใจก็ได้นะครับ โอเคดาวพระศุกร์นะครับก็เสวยราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายเป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ดาวเดินถอยหลังเลยส่งผลให้ ในลักษณะของความไม่แน่นอนไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้เกิด การลังเลอันนี้มันก็จะมีอยู่นะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับที่แปลว่าความโชคดีโอกาสรายได้2รายได้3นะฮะนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าสิ่งที่ปรารถนาก็ได้นะครับแต่ว่าไปอยู่ในราศีกุมอันนี้ก็ไม่ค่อยดี เราเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนของวินาศคำว่าลาภะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับหรือเสียผลประโยชน์หรือเสียรายได้หรืออะไรที่เราคาดการณ์ว่ามันจะได้มันก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับมันอยู่ที่ว่า ในพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับนะครับถ้าเป็นดาวศัตรูก็อันนี้ก็คือโดนเขาเบียดเบียนแต่ถ้าไม่ได้เป็นดาวศัตรูเป็นเรือนว่างเปล่าก็ส่วนใหญ่ก็ ที่คาดการไว้มันก็อาจจะไม่ได้ดังเป้า นิดหน่อยอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้เสียหายเยอะมันจะเสียหายเยอะเฉพาะคนที่มีดาวเสาร์เป็นกาลกินีแล้วมีดาวศัตรูตั้งรับแล้วมาจากเรือนที่เสียมากๆอะไรประมาณนี้มันถึงแบบเสียหายหนักมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่แน่นอนครับคำว่าลาภะ ไปอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยยังไงก็ต้องระมัดระวังจะทำอะไรยังไงต้องระมัดระวังรอบด้านนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหายได้นั่นเองนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับอยู่ในราศีกุมเนี่ยนะครับก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ทั้งเดือนเลย 1-30 นะก็ เป็นเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะครับเราจะตัดสินใจหรือเราจะทำอะไรยังไง นะครับต้องตัดสินใจให้ดีนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูราหูนะครับ ดาวราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่าความเสียหายไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับซึ่งคำว่าวินาศเนี่ยนะครับไปไหนก็ปรากฏว่าไปทับลัคนาเลย นะครับเนี่ยก็ไปอยู่ในลัคนาหรือจุดกำเนิดเราเลยนะครับ พอวินาศทับรักก็เลยส่งผลให้เกิดเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับบางคือราหูเนี่ยเป็นเงานะครับเป็นมัวมัวมองไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้เนาะบางครั้งมันก็โดนอะไรมาแบบ มึนๆงงๆเหมือนกันนะครับบางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจมันก็มาอะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเรามีอะไรตั้งรับแล้วก็ต้องสัมพันธ์ว่าเป็นกาลกินีถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีมันก็จะไม่หนักมากแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความมัวเมาลุ่มหลงนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยท่านเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงแต่ว่าจะลุ่มหลงเรื่องอะไรก็อยู่ว่าในพื้นดวงของเรามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายอีกทีอันนี้เป็นดาวเฉพาะตัวของคุณแค่คนเดียวนะแต่เป็นภาพรวมยังไงก็สุดแท้แต่ นะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีมันก็จะเบาหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีนะครับคำว่าการกินีก็คือ นะครับจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายเนี่ยมันจะส่งผลให้เราบางครั้งตัดสินใจเร็วอารมณ์เร็วและขาดความรอบคอบนะครับทำอะไรมันก็จะทำให้เสียหายและมันจะเชื่อมโยงกับคำว่าราภะด้วยนะครับเพราะดาวพระเสาร์เนี่ยมาจากราภะราภะวินาศนะและราหูมาเกี่ยวข้องเนี่ยบางครั้งเกี่ยวเรื่องของการเก็งกำไรการคาดการณ์อะไรก็มันมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้นะครับวิธีการแก้ไขก็คือทำอะไรเนี่ยคิดให้รอบคอบนะครับหรือปรึกษาผู้มี ความชำนาญการเฉพาะด้านเกี่ยวเรื่องนั้นหรือหาหนังสือตำรับตำราอ่านอะไรประมาณนี้กับปัญหาที่เราเกิดนะครับ พยายามอย่าตัดสินใจอะไรที่มันเร็วเกินไปถ้ามันตัดสินใจเร็วเกินไปมันจะ ค่อนข้างจะมีปัญหา นะครับก็นะครับด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวศุกร์ด้วยความที่ดาวราหูมาจากวินาศเนี่ย นะครับมันก็ยังคงจะ เจอเรื่องยุ่งๆพอสมควรนะครับเพราะว่า ดาวราหูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ยาวนานอยู่แล้วนะครับ1ปีครึ่งนะครับดาวศุกร์อยู่125วันต้องรอเดือนหน้า นะครับเดือนพฤษภาก็ยังไม่ออกนะครับต้องไปออก2มิยอนู่นนะครับก็ สำหรับดาวศุกร์นะก็ยังคงยังมีปัญหาอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวราหูเนี่ยท่านจะย้ายในวันที่5พฤษภาก็เดือนหน้าก็จะเริ่มคลายอะไรหลายๆอย่างสำหรับชาวราศีมีนที่ นะครับมืดแปดด้านหรือมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเทียบปีนี้ ถ้าเทียบเดือนนี้เดือนเมษากับเดือน มีนาเดือนมีนาจะหนักกว่า นะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีดาวอาทิตย์ย้ายออกไปแล้วมันก็จะเบาลงนะครับนะแต่ที่แน่ๆก็คือลักษณะของดาวพระราหูเนี่ยจะทำให้เราเองเนี่ยมองอะไรไม่ชัดนะครับตัดสินใจอะไรไม่รอบคอบนั่นเองให้เรามาระวังไว้หน่อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ราหูตอนนี้ก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์อีกแล้วนะครับนะทั้งดาวเสาร์ก็เพชฌฆาตฤกษ์ทั้งราหูก็เพชฌฆาตฤกษ์ทีนี้จะตัดสินใจอะไรยังไงอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะเอาให้มันรอบคอบก่อนเอาให้มันชัวร์ก่อนคิดหลาย หลายชั้นหลายรอบหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้ดีกว่านะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับใน ราศีเมษเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่1เลยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยท่านไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะเขาเรียกว่าเกณฑ์อุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้านะครับสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอัมพุเกณฑ์นะครับถ้ามีดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ยนะอยู่ในภพที่4หรืออยู่ในภพที่5เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าอัมพุเกณฑ์ เป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์อุดมเรื่องอะไรอุดมเรื่องเงิน เพราะท่านมาจากเจ้าเรือนการเงินอุดมเรื่องเงินไปแสดงผลในเรือนปุตตะก็แสดงว่าเงินเนี่ยมันจะงอกเงยจะได้เงินจากการ เสี่ยงโชคได้เงินจากการลงทุน เล่นหุ้นเล่นคริปโตเล่นบิตคอยน์ Bitkub ก็คือการเก็งกำไรเอาประมาณนี้นะเอาเก็งสำหรับคนที่มีความรู้นะไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่มีนทุกคนนะแล้วก็ต้องเป็นพื้นดวงนะครับของคนที่เขาทำเรื่องพวกนี้ขึ้นด้วยเช่นดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะแล้วไม่มีดาวอะไรมาตัดทอนไม่มีอะไรเงี้ยพวกนี้จะเล่นได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีอะไรมาตัดทอนมีอะไรมา ทำลายหรืออะไรประมาณนี้มันก็จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับนะแต่ตามความหมายเนี่ยคำว่ากระดุมพระแปลว่าเงินเงินไปอยู่ในเรือนของการงอกเงยอย่างเงี้ยมันก็จะประสบผลสำเร็จเรื่องของเงินแล้วได้เกณฑ์พิเศษเนี่ยนะครับอัมพุอุดมเกณฑ์อย่างเงี้ยมันก็เลยสำเร็จและอีกตัวหนึ่งที่มาย้ำ นะครับก็คือในราศีพิจิก ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะ สุภะแปลว่าความดีงามความชำนาญการพิเศษต่างถิ่นแดนไกล นะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับสุภะไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยก็ทำนายได้หลายอย่างความรู้ความสามารถนะครับทำให้เกิดเงินเกิดทอง นะความชำนาญการพิเศษทำให้เกิดรายได้ได้ลูกหลานดีบุตรหลานลูกน้องช่วยกันทำมาหากินสินค้าผลิตภัณฑ์ นะครับก็ช่วยทำให้เกิดเงินเกิดทองหรือการเก็งกำไรหรือการคาดการณ์หรืออะไรประมาณนี้มันจะโอเค นะครับก็ถือว่าดาวพระอังคารอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับก็ยินดีด้วยกับชาวราศีมีนนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินความสำเร็จเรื่องของการเงินอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะแล้วก็บางคนมีความคิดความอ่านนะครับอะไรต่างๆก็สามารถที่จะแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองได้อะไรประมาณนี้สำหรับคนที่มี อาชีพแนวๆนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะ โอเคนะครับย้ายไปในวันที่1นะจนถึงสิ้นเดือนเวลา 22:52 น. 1-9 เสวยเพชรฆาตฤกษ์ก็เลิกตัดสินใจนะครับวันที่ 10 ถึง 30 เสวยราชาฤกษ์นะก็ฤกษ์สะดวกสบายก็ถือว่าดีแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยการเงินถือว่าดี ถือว่าดีถือว่าเฮงถือว่าปังนะอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนนะ เราจะเรียกว่าภพนะครับพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ นะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่1ถึงวันที่10ไม่ดี นะครับดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยอยู่ในเรือนของวินาศนะครับพันธุวินาศก็ นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบว่า บรรยากาศในที่บ้านหรือบรรยากาศในที่ทำงาน นะครับหรือของเสียของซ่อม หรือมีปัญหากับ คนที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะครับหรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องของ มรดกมีปัญหาเรื่องของอะไรประมาณนี้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุตกวินาศเนี่ยวินาศแปลว่าเราคาดการณ์ ไม่ได้อย่างคำว่าวินาศอย่างเงี้ยสมมุตินะเราจอดรถเราอยู่เฉยๆเนี่ยนะแล้วเราก็เข้า ไปทำธุระทำอะไรเนี่ยสมมติจอดรถในห้างอย่างเงี้ย คำว่าวินาศแบบว่าอยู่ดีก็มีคนเรียกว่ารถคุณถูกชนอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าวินาศ คือคนถอยหลังมาจะเข้าซองขับมาชนเราเฉยเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกวินาศซึ่งถามว่าเรา อันนี้ได้ไหม ก็คือมันเป็นดวงล้วนๆเลยอ่ะ เรารถเราก็จอดของเราเฉยๆก็จอดปกติเหมือนคนอื่นอ่ะ ไม่ชนคนอื่นแต่มาชนเราอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกวินาศนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับมันก็จะมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรจะเดินทางหรือจะไปยังไงก็ตรวจ เช็คสภาพรถให้ดีนะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงเดินทาง นะครับไปช่วงเทศกาลด้วย นะเราก็ตรวจหน่อยอะไรหน่อยแต่ถามว่ามันรุนแรงไหมมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรหรอกนะครับท่านอยู่ตรงนี้แค่ วันที่1ถึงวันที่10เท่านั้นเอง นะครับนะเสวยเพชฌฆาตแล้วยังไงก็ ระมัดระวังหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศที่บ้านที่ครอบครัวหรืออะไรต่างๆนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะอ่ะ นะครับต่อไปนะครับ อีกภพเรือนหนึ่ง ในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับปัตตนิจะแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ ก็อยู่ในเรือนวินาศนะครับเขาเรียกปัตตนิวินาศบางคนก็ อยู่ห่างกันก็ได้นะแบบเบาๆเลยนะแบบรักใคร่กันปกติกับแฟนเนี่ยบางทีเรา แฟนกลับบ้านช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ย แต่เราติดงาน เราไปไม่ได้อย่างเงี้ยพอสรุปว่าแฟนก็ไปกับลูกอย่างเงี้ยเราก็อยู่ของเราคนเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ห่างกันก็ได้คำว่าปัตตนิวินาศนะช่วงเทศกาลอันนี้คือเบาสุดแล้วนะ นะครับช่วง1 ถึง 10นะเขาก็มีเกณฑ์ ที่เขาจะเดินทาง ไปช่วงวันที่1ถึงวันที่10ไปเที่ยวสงกรานต์นู่นเนี่ยก็ว่ากันไปแต่หลังวันที่10แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ โอเคนะทีนี้ถ้าเกิดเรามองในลักษณะของคนที่กำลังเพิ่งมาจีบใหม่ๆเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเลย นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับหรือไม่ชัดเจน นะครับหรือมาในลักษณะที่แบบว่ายังคลุมเครือนะครับยังแอบซ่อนอยู่นะยังอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เค้นไม่ได้ด้วยเพราะเวลาดาวพุธอยู่ในเรือนวินาศเขาไม่พูดความจริง ดาวพุธเป็นดาวสื่อสารวินาศแปลว่าลึกลับแปลว่าแอบซ่อนนะครับแปลว่าซ่อนเร้นนะครับมาพูดว่าอ๋อโสดโสดโกหกทั้งนั้นนะครับในกรณีที่ นะเพิ่งจีบกันใหม่ๆนะหรือเป็นลักษณะที่แบบ รักครั้งใหม่หรืออะไรประมาณนี้ก็ดูดีๆว่ามีเจ้าของไหมมีอะไรไหมนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเชื่อมโยงคำว่า ปัตตนิและพันธุมันไปเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวแต่มันเป็นประมาณ1 ถึง 10เท่านั้นนะยังไงก็ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวเช็คตัวทานอะไรกันนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ นะแล้วก็ สังเกตง่ายๆอ่ะ นะครับก็ดูมือถือนะผิดปกติไหม รายชื่อโทรเข้าโทรออกเป็นไงไลน์เลยยังไงประมาณนี้เนี่ยมันประมาณนั้นแหละเขาเรียกมันจับผิดอ่ะมันมีเกณฑ์ที่มันจะจับผิดกันอยู่นะครับอ่ะ โอเค นะครับต่อไปนะครับก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับไปอยู่ในราศี นะครับมีนนะ ย้ายไปในราศีมีนเนี่ยก็จะย้ายไปในวันที่11นะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 15:15 น.นะอันนี้ดีแล้ว เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนนะครับพันธุไปทับรัก อันนี้ดีนะพันธุทับรักก็อบอุ่น นะครับเราอยู่กันพร้อมหน้านะครับในครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้นะอันนี้คือกรณีที่แบบ บางทีคู่ครองหรือแฟนเนี่ยเขาอาจจะอยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวเขาอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดเราไม่ได้ติดธุระหรือเราก็ไปกับเขาได้นะครับ ความหมายก็คือค่อนข้างจะอบอุ่นนิดนึงนะครับเวลาพันธุถึงรักก็จะมีความสนิทสนมกับญาติกับพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับแล้วก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการทำงาน ที่มันคุยกันภาษาเดียวกันคุยกันรู้เรื่องนะกฎระเบียบอะไรต่างๆก็เคลียร์กันได้อะไรประมาณนี้นะด้วยความที่พันธุถึงรักมันจะเป็นประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเค นะอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับมาทับรักสำหรับคนโสด นะครับก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองค่อนข้างจะเนื้อหอมนะครับก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามา มาหามาจีบมาอะไรประมาณนี้ นะครับก็ถือว่า โอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะครับเหตุผลเพราะว่า ไปเจอกับดาวพระศุกร์นะครับที่มาจากเจ้าเรือนสหชะนะครับก็อาจจะมีคนเพื่อนฝูงแนะนำนะครับหรือได้มาจากโซเชียลแอปต่างๆนะครับหรือเกิดจากการติดต่อจากอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางครั้งก็มีเกณฑ์ที่จะได้จากต่างถิ่นแดนไกลหรือ ต่างประเทศก็ได้นะครับนะเหตุผลเพราะว่าสัมพันธ์กับคำว่าวินาศด้วยวินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล ประมาณนี้นะก็มีโอกาสที่จะเจอนะครับศุกร์พุธได้คู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำได้คู่เขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุ นะครับก็คือให้ผลดี นะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับที่เกี่ยวเรื่องของความรักหรืออะไรประมาณนี้ก็จะดีกว่าช่วงวันที่1ถึงวันที่10นะไอ้ช่วงนี้มันยังคลุมเครือนะแต่หลังจากย้ายไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วค่อนข้างที่จะเอาใจเราเอาใจเก่งประมาณนี้นะครับก็ใส่ใจอ่ะเวลา ดาวเจ้าเรือนปัตตานีถึงตัวเราเนี่ยค่อนข้างคู่หรืออะไรเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งปะเขาก็จะค่อยใส่ใจหรืออะไรเราหน่อยประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีมีนนะครับ11ถึง13เนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ นะครับก็เป็นฤกษ์ตัดสินใจ14ถึง22เนี่ยเสวยราชานะเสวยราชาฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับฤกษ์สะดวกสบายเนาะแล้วก็23ถึง30เนี่ยสมโนฤกษ์เป็นฤกษ์ใจดีฤกษ์นบทจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่14จนถึงวันที่16เท่านั้นเองที่เราจะเข้านวางพิษช่วงนั้นก็อาจจะมีปัญหานะครับจุกจิกเล็กๆน้อยๆในคนที่เขาอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกับคู่ครองแฟนหรือทะเลาะกับญาติพี่น้องนิดหน่อย นะครับแล้วก็จุดให้คุณจะเป็นในวันที่21ถึงวันที่22นะครับเราจะเข้านวางปุกเอกนะครับช่วงนั้นก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ การเจรจาตกลง นะครับคู่สัญญาอะไรต่างๆเราค่อนข้างที่จะโอเคเลยช่วงนั้นนะครับก็ถือว่าดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจแน่นอนครับช่วงวันที่1ถึงวันที่13ก็ยังไม่ดีนะครับ1ถึง13เนี่ยก็ยังไม่ค่อยโอเคแต่ว่าเดือนนี้ดีหน่อยเพราะมัน ท่านไม่เกิดคาดแล้ว ไม่เกิดคาดบนท้องฟ้าแล้วนะครับเพราะว่าโดนไปแล้วไงช่วงวันที่28ถึง30มีนาเนี่ยโดนไปแล้ว พอเข้ามาวันที่1เมษายนนะครับก็ไม่โดนแล้วหลุดแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยช่วง1นะครับจนถึงวันที่13เนี่ยก็ยังไงก็ยังคง ดาวมันก็ยังอีลุงตุงนางเยอะแล้วมาจากภพเรือนที่ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่ามาจากเรือนอริมรณะวินาศหลายๆอย่างบางครั้ง ก็มีปัญหานะครับบางคนก็มีศัตรูนะครับบางคนก็มีเรื่องทุกข์ใจนะทุกข์ใจเพราะมรณะมีปัญหาเพราะดาวอาทิตย์นะมีเรื่องไม่คาดฝันเพราะราหูเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปแจ็คพอตกับ ดาวพุธเนี่ยแหละที่เป็นอะไร ที่เป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้อง นะครับแล้วคู่ครองหรือแฟนหรือญาติของแฟนอะไรประมาณเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้นนะประมาณนี้อันนี้คือดาวจรเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเนี่ย มีดาวอะไรอยู่ด้วยก็ต้องเอาไปอ่านด้วยนะครับมันก็จะเป็นการละเอียดเข้าไปอีกทีหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นดาวเฉพาะของคุณแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าไอ้ณตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ นะครับจะเกิดจาก ความกังวลหรือความเครียดของคู่ครองเราหรือของแฟนเราหรือคู่สัญญาเราหรืออะไรประมาณนี้ที่ทำให้บางครั้งมันอาจจะติดขัดเรื่องต่างๆนั่นเองนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับก็1ถึง13นี่ดีหน่อยเสวยสมโนนะก็เป็นเลิกนักบวชอ่ะเวลามันมีปัญหาอะไรมันก็เหมือนกับ เคลียร์กันได้แหละมันไม่ได้เลิกแบบรุนแรงนะมันเป็นเลิกสมโนเลิกนักบวชเลิกใจดีอ่ะมันก็เคลียร์กันได้ขอโทษขอโพยกันก็ไม่มีปัญหานะ โอเควันที่10ถึงวันที่13เนี่ยเข้านวางปู่เอกนะครับช่วงนั้นเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับเขาเรียกว่านวางปู่เอกแปลว่าคุมโทษคุมภัยนะเจออะไรยังไงมันก็สามารถคุมโทษคุมภัยได้นะครับนะก็จะประมาณนี้นะอ่ะ โอเคหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายนะครับในวันที่14นะเวลาตี 4จริงๆมันก็เป็นคืนวันที่13นั่นแหละนะครับ ตอนตี 4นั่นแหละ โอเคนะครับย้ายไปนะครับวันที่14ถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 4นะครับ30นาทีนะอันนี้มาอยู่ในราศีเมษแล้วทีนี้อริอยู่ในเรือนการเงินความหมายอริอยู่ในเรือนการเงินความหมายก็คือว่าอย่า ให้ใครยืมเงินนะครับแล้วก็ด้วยความที่ดาวอังคารเนี่ยท่านอยู่ในราศีกรกฎนะมันก็มีความเป็นไปได้ที่นะครับจะหมดกับลูกหลาน บุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะครับให้มาช่วย เรื่องต่างๆอะไรประมาณนี้ใครที่แบบว่า เป็นหัวหน้าคนอะไรประมาณนี้แล้วมีลูกน้องคอยมารบกวนบ่อยๆก็เดี๋ยวดาวอาทิตย์เข้าเนี่ยเดี๋ยวมีละ หัวหน้า ผมขอเบิกก่อนเนี่ยผม มาเที่ยวสงกรานต์เงินผมหมดนะช่วย support หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะเจอชาวมีนเนี่ยเจอหมดอะถ้าเป็นคนที่ หมายถึงว่ามีความสนิทสนมนะกับลูกน้องหรือสนิทกันอะไรประมาณนี้เขาก็ จะติดต่อเข้ามาแต่ถ้าเกิดไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรก็ มันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆเวลาดาวเจ้าเรือน อริอยู่ในเรือนของ กระดุมพระเนี่ยมันโดนเยอะด้วย นะครับก็คิดดีๆบางที ปกติยืมแค่หลักพันเนี่ยงวดนี้อาจจะยืมหมื่นก็ได้นะปกติยืมหมื่นอาจจะยืมแสนก็ได้นะเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์ท่านเป็น มหาอุดอ่ะ มันสูงไง ดาวมันสูงนะมันก็ด้วยความที่ดาวสูงมันก็เลยโดนเยอะอ่ะแล้วก็ มันเหมือนกับเรื่องที่เขามาขอเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะมันแบบเรื่องที่แบบโอ้ปฏิเสธลำบากอ่ะนะก็ต้องยอมอ่ะอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะบางคน ลูกหลาน เกเรนะครับระมัดระวังหน่อยอย่างบางทีไปโดนข้อหาจับยัดอะไรเงี้ย แบบถ้าไม่นี่เดี๋ยวติดคุกนะโอนมาเท่านี้เท่านี้นี่ระวังดีๆนะชาวราศีมีนนะถ้ามีลูกที่ เกเรเกเรนะก็ระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่ามันเหมือนจะโดน มันจะเสียหายเนี่ยคำว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วได้มหาอุดเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะให้ระมัดระวังดีๆมันจะเจอแบบบางทีเจอแบล็กเมย์นะครับบางทีเจอแบบ อะไรอ่ะ ก็ปัญหานั่นแหละปัญหาต่างๆแหละก็ เราก็ต้องอบรมลูกเราลูกหลานเราที่ไม่ใช่ทุกคนนะ คนที่ในพื้นดวงลูกเกเรอ่ะลูกหลานเกเรลูกน้องเกเรที่ออกแนวแบบบางคนติดยาอย่างเงี้ยบางคนติดการพนันอย่างเงี้ยบางคนติดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวัง ดีๆนะมันมีเกณฑ์มีปัญหาอยู่นะครับนะอ่ะ โอเคก็ถ้าช่วงสงกรานต์มันก็มีเรื่องเดียวละเมาและขับ เมาและขับ เนี่ยถ้าไม่เกี่ยวเรื่องของ สิ่งอบายมุขต่างๆนะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางที มันอาจจะมีปัญหาได้นะอันนี้ก็ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะ โอเคนะครับปุตตะไปอยู่ในเรื่องกระดูกเพราะก็ถูกเบียดเบียนนะเรื่องการเงินการทองนะครับ ตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับ17นะถึง20นี่ระมัดระวังดีๆ นะครับเข้านวางพิษเลยนะครับช่วงนี้ถ้าจะเกิดเรื่องช่วงนี้นะ17ถึง20นี่ระมัดระวังดีๆเข้านวางพิษนะครับแล้วก็24ถึง26เข้านวางปู่เอกอันนี้เบาหน่อยนะครับเขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาได้1ถึง26นี่ทลิโทแห่งเลิกนะครับก็เป็นเลิก เข้าหาเลิกขออ่ะเขาเรียกว่าอย่างนี้นะ27ถึง30ก็เป็นเลิกมาธโน เลิกพ่อค้าใหญ่เลิกต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะยังไงก็นะครับต้องระมัดระวังกันนะครับนิดนึงนะครับนะอ่ะโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวดูดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยก็มากระทุ้งนะอยู่ตรงนี้ทั้งเดือนเลยนะครับตาม นะครับพระอาทิตย์ไปเนาะทั้งสองเรือนเนี่ยนะครับทั้งอริทับลักษณ์ แล้วก็ ในราศีเมษนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันจะส่งผลให้แบบดาวอริแบบ วุ่นวายอ่ะ ปัญหามันวุ่นวายเข้ามารอบด้านนะ ก็แนะนำให้สวดมหาเมตตาใหญ่ทิ้งไว้หน่อยก็ดี นะครับถ้ามีศัตรูมีอะไรก็ แผ่เมตตาในใจอ่ะนะครับสเพสตาแผ่เข้าไป นึกถึงหน้าเขาแล้วก็ ให้หมดเวรหมดกรรมอะไรกันเข้าไปคนไหนที่มีศัตรูเยอะๆนะครับก็มีแค่2บทนี่แหละที่แบบ ลดความพยาบาทนะบางคนแบบมีศัตรูกันมาเมื่อพันปีที่แล้วอย่างเงี้ยหมื่นปีที่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อะเนาะนะครับแต่ว่าเจอหน้ากันมันไม่ชอบที่หน้ากันเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก มันก็คงต้องมีอะไรอ่ะเราก็แก้ด้วยการ แผ่มหาเมตตาใหญ่ไปให้นะครับอันนี้จะนานนิดนึงนะไป search ในเอา ช่องแดงอ่ะไป search เอานะครับนะแล้วก็มีแบบทั้งบทย่อบทสั้นนะถ้าแบบเอาแบบนึกได้ก็นึกในใจเลยมันเจอคนไหนเป็นศัตรูบางทีเพื่อนร่วมงานบางทีแฟน บางทีคุณพ่อคุณแม่บางทีญาติหรือใครก็ได้ทุกคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นมิตรกับเราอ่ะแผ่เมตตาในใจแล้วก็ ถ้ารู้ชื่อเขาก็บอกชื่อขอให้คนนี้อโหสิกรรมให้กันอะไรกันไปช่วยได้ครับอันนี้ลองมาแล้วนะช่วยได้นะครับนะโอเคยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะ ท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะ ก็จะ มีโปรโมชั่นเดือนเมษายนนะครับก็500 บาทนะครับ60 นาทีนะอันนี้เป็นลักษณะของการจองคิวนะจำกัด นะครับ30 คิวต่อเดือนหรือวันละ1คนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านที่ดูปกตินะครับก็ติดต่อเข้ามาก็ดูได้เลยนะครับไม่ข้ามวันนะครับอาจารย์ก็ดูให้เลยนะครับก็ อยู่ที่999 บาท60 นาทีนะครับประมาณนี้นะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับอันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับได้รับการคลี่คลายนะครับหนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ